สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ 15 สิงหาคม 2565 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพคุณหญิงสุภัทราตันติพิพัฒน์พงศ์ วันนี้เวลา 17:20 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพคุณหญิงสุภัทราตันติพิพัฒน์พงศ์ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 12 เมษายน 2565 ด้วยโรคมะเร็งปอดและมะเร็งตับสิริอายุ 82 ปี คุณหญิงสุภัทราตันติพิพัฒน์พงศ์เป็นบุตรีของนายบุญกับนางอั้งชัยแซ่อิ่วเกิดเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2482 ที่จังหวัดชลบุรีสำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยพาณิชยการพระนคร เมื่อสำเร็จการศึกษาได้ร่วมก่อตั้งบริษัทอุตสาหกรรมสับปะรดกระป๋องไทยจำกัดตั้งอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทั้งยังเป็นผู้บุกเบิกอุตสาหกรรมการแปรรูปสับปะรดออกสู่ต่างประเทศ ด้านงานสาธารณประโยชน์อาทิก่อตั้งและเป็นประธานชมรมแสงส่องล่าสร้างศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชน 46 ศูนย์ใน 15 จังหวัดตั้งศูนย์เด็กเล็กก่อนวัยเรียนศูนย์กายภาพบำบัดทางสังคมผู้สูงอายุและบ้านพักผู้สูงอายุอาคารแสงส่องล่า นอกจากนี้ยังทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่องอาทิสร้างอุโบสถและสร้างศาสนวัตถุหลายแห่งทางภาคเหนือ ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนายพิพัฒน์ตันติพิพัฒน์พงศ์มีบุตรธิดา3 คน
องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระราชวชิรกิจโกศลวัดป่านาบุญจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวชิรกิจโกศลวัดป่านาบุญอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระอธิการเกรียงไกรโกสโลหรือหลวงปู่กวงโกสโลเจ้าอาวาสวัดป่านาบุญเป็นพระราชวชิรกิจโกศลวิมลศรีลาจารนิวิทยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูป พระราชวชิรกิจโกศลเป็นบุตรของนายทรงจั๊วแซ่จิวและนางเสียมฝุนแซ่อึ้งเกิดเมื่อปี 2480 ที่จังหวัดเชียงรายอุปสมบทในปี 2508 ณ วัดป่าสำราญนิวาสอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางได้รับฉายาทางธรรมว่าโกสโลแปลว่าผู้ฉลาดแล้วไปจำพรรษาที่วัดเวียงสวรรค์อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางก่อนออกธุดงค์ร่วมกับหลวงพ่อประสิทธิ์ปุญญมากโรทั้งยังเป็นศิษย์อุปถากรับใช้พระเถระสายพระกรรมฐานอาทิหลวงปู่แหวนสุจินโนหลวงปู่สิมพุทธาจาโรหลวงปู่ชอบฐานสโมซึ่งหลังจากหลวงพ่อประสิทธิ์บุญยมากโรสร้างวัดป่านาบุญขึ้นได้นิมนต์พระราชวชิรกิจโกศลมาจำพรรษาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสตั้งแต่ปี 2551 ปัจจุบันอายุ 84 ปีพรรษา 56
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงรวิจิตรสุวรรณบุปผาเป็นประธานเชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเขตราชเทวีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ 12 สิงหาคม 2565 ทั้งนี้ด้วยทรงห่วงใยและทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตสุขอนามัยพื้นฐานและโภชนาการที่ดีของเด็กและเยาวชนเพื่อให้เด็กได้มีสุขอนามัยที่ดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและมีสุขภาพจิตที่ดี สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีเดิมเป็นแผนกเด็กในโรงพยาบาลหญิงโรงพยาบาลราชวิถีต่อมาในปี 2496 ได้ยกฐานะเป็นกองโรงพยาบาลเด็กกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นสถาบันแรกนอกมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ที่ได้จัดให้มีการฝึกอบรมวิชาโรคเด็กขึ้นและเพื่อสร้างบุคลากรทางการแพทย์เฉพาะด้านกุมารแพทย์ ปี 2539 เปลี่ยนชื่อเป็นสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ปัจจุบันให้บริการรักษาผู้ป่วยเด็กตั้งแต่อายุแรกเกิดจนถึงอายุ 15 ปีรวม 435 เตียง
ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญพวงมาลาวางหน้าหีบศพเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากเหตุความไม่สงบในพื้นที่ วันนี้เวลา 16:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนิพันธ์บุญหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพจ่าสิบเอกสมชายแดงเงินเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดในสวนยางพาราบ้านโคโกหมู่ที่ 2 ตำบลโต๊ะเดงอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสและต่อมาเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการเก็บกู้ระเบิดและหน่วยงานต่างๆเข้าทำการตรวจสอบที่เกิดเหตุระหว่างนั้นคนร้ายได้จุดชนวนระเบิดเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บและจ่าสิบเอกสมชายแดงเงินเสียชีวิตวันที่ 15 สิงหาคม 2565 โดยตั้งศพบำเพ็ญกุศลณวัดมหันตคามบ้านใหญ่หมู่ที่ 3 ตำบลไม้แก่น อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี ในโอกาสนี้พระราชวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพจ่าสิบเอกสมชายแดงเงินด้วย
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณกมลวรรณสุนทรธรรมดิฉันปิยณีเทียมอำพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ